ขอกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป ขอแสดงความต้อนรับท่านพุทธศาสนิกชน คนใจบุญทุกท่านนะครับ ครับเมื่อสักครู่นี้ท่าน อาจารย์พระมหานรสรัตนวันโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระนามวรวิหาร ก็ได้เมตตากล่าวธรรมปาศัย อนุโมทนา ทุกท่านนะครับซึ่งได้ มี จิตปรีติยินดี นะครับ จะได้ถวายมุทิตาสักการะแก่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพมงคลวชิโรภาส พิราชธรรมานุวัตร รัตตัญญคุณาภรณ์มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี คือหลวงปู่ ในปีนี้นะครับเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 72 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลวงปู่ได้รับพิจารณา จากคณะสงฆ์ เจ้าคณะพระปกครองนะครับ ได้เลื่อนสมณศักดิ์ จากพระราชคณะเดิมชั้นราชที่พระราช อุดมมงคลนะครับวันนี้ได้รับเลื่อนเป็นพระราชคณะชั้นเทพ ที่พระเทพมงคลวชิโรภาส แต่เพราะนั้นก็ เป็นที่น่ายินดีนะครับวันนี้ทุกท่านมาในฐานะที่เป็นศิษยานุศิษย์แล้วก็ ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนด้วยนะครับ เพราะว่าพระสงฆ์นั้นก็ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญ ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบปฏิบัติสมควร นะครับวันนี้ก็ในส่วนของบ้านเมืองนะครับมี ท่านผู้อำนวยการเขตบางพลัด แล้วก็คณะ ในนามเขตบางพลัดหลายท่านเดินทางมานะครับแล้วก็รวมถึง คหบดีทายกทายิกาโยมวัดพระคณีนาถนะครับก็เดินทางมา วันนี้ก็ตรงกับวันธรรมสวนะวันพระด้วยนะครับแล้วก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา เพราะฉะนั้น เป็นวันสำคัญ และก็เกี่ยวกับบุคคลที่เรารู้จักเคารพนับถือ คือหลวงปู่เจ้าอาวาสวัดพระนาถรูปปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นพระมหาเถระ มีบุญมีบารมีสูงรูปหนึ่ง นะครับ อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับซึ่งหลวงปู่เจ้าอาวาส นานมาแล้วนะครับซึ่ง ในปัจจุบันได้รับตั้งเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชชั้นเทพ นะครับถือว่าสูง ลำดับสูงที่สุดเท่าที่ เจ้าอาวาส ในอดีตมีมานะครับก็ต้องกล่าวอย่างนี้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวัดพระนีนาถเพราะนั้นก็ยังความปิติยินดีแก่ศิษยานุศิษย์ ดังที่ท่านอาจารย์พระมานรุตผู้ช่วยเจ้าวาดได้ กล่าวธรรมปาศัยเมื่อสักครู่นี้ว่าหลวงปู่นั้นจะมีอายุวัฒนมงคล102 ปี ในวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ และในปีนี้ เป็นปีที่หลวงปู่ได้รับ เรื่องสมณศักดิ์ดังกล่าวแล้วด้วยแล้วก็เป็นปีที่ วัดพระกรีนาถโดยคณะสงฆ์วัดพระกรีนาถรวมถึง ทายกสีกาจะได้ทำการบูรณะ ปฏิสังขรณ์กุฏิตำหนักนะครับกุฏิตำหนักก็เป็นกุฏิตำหนักที่ประทับขององค์บูรณะ วัดบางจากเป็นชื่อเก่าของวัดพระกรีนาถ คือ พระเจ้าเรียกว่าเป็น พระราชธิดาองค์น้อยในรัชกาลที่หนึ่งนะครับ พระเจ้าประภาวดีกรมหลวงเทพยวดีนะ ท่านเมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ท่านได้กล่าวไปแล้ว ปีนี้ก็จะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เพราะฉะนั้นก็ ขอกราบถวายความเคารพนะครับพระคุณท่าน ต่างอารามเดินทางมา จาก จังหวัดนนทบุรีหลายรูปนะครับวันนี้นะครับเพราะว่า หลวงปู่ ก่อนที่ หลวงปู่เจ้าอาวาสนะครับท่านจะ ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดพระนีนาถเมื่อปีพุทธศักราช 2551 นะฮะ ปีนี้ก็เป็นปี ตั้งแต่ 2551 นะครับ ก็ 16 ปีนะครับ 16 ปีมาที่หลวงปู่มาเป็นเจ้าอาวาส ก่อนนี้ท่านได้เป็นเจ้าคณะภาคปกครอง เป็นเจ้าคณะอำเภอปากเกร็ดในฐานะที่เป็นเจ้าอาวาสวัดกลางเกร็ดด้วยเพราะฉะนั้น จึงมีพระเถรานุเถระ ชาวอำเภอปากเกร็ดหรือว่าจังหวัดนนทบุรีหลายรูปเดินทางมาแล้วนะครับก็ขอกราบถวายความเคารพนะครับพระคุณท่าน นะครับก็ต้องขอกล่าวประชาสัมพันธ์นะครับห้องน้ำสำหรับพระเถรานุเถระพระคุณท่านนะครับก็อยู่หลังพระอุโบสถสำหรับห้องน้ำของ ฆราวาสนะครับอยู่ หลังศาลาสองนะครับหลังศาลาสอง ก็ออกทางด้านหน้าพระอุโบสถซ้ายมือนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ นะครับรออีกสักพักหนึ่งนะครับอีกสักพักหนึ่งที่ พระเดชพระคุณพระเทพมงคลวชิโรภาสเดินทางมาถึง หลวงปู่ท่านก็จะ จุดธูปเทียน ถวายสักการะนะครับ หน้า รูปปั้นของ พระเดชพระคุณพระธรรมถาวรเส้งซึ่งว่าเป็นถือว่าเป็นอาจารย์นะครับ แล้วก็อัฐิของพระราช มงคลมุนีอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ถือว่าเป็นสาธมิกของพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วย ก็เสร็จแล้วหลวงปู่จะเข้ามาในพระอุโบสถนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ครับขอแสดงความเคารพนะครับ ครับผมขอวัฒนานะครับวันนี้นะครับลูกหลานโยมวัดหลายคน นะมีคุณพี่มนัสนันนะฮะเป็นต้นเป็นลูกของ คุณโยมลุงสุชิตคชมหิตไว้อดีตวิยาวัจกรวัดพระคีนาถเดินทางมาหลายท่านนะครับ เป็นโยมวัด นะครับก็ขอแสดงความ ต้อนรับนะครับคุณพิมพ์พัชชาบุญทิตานนท์ นะและคุณสัจจาบุญทิตานนท์เดินทางมาถึงแล้วนะครับขอเชิญนั่งพักตามอัธยาศัยนะครับ ก็ ขอกราบถวายความเคารพพระคุณท่านนะครับได้เตรียมเครื่อง มุทิตาสักการะมาพร้อมนะครับเดี๋ยวหลวงปู่มาถึงแล้ว นะครับ หลายรูปและก็หลายท่านก็อยากจะพบหลวงปู่ ว่าหลวงปู่สุขภาพแข็งแรง ยังดีอยู่ปกติ หรืออย่างไรก็อยากจะกราบหลวงปู่วันนี้ก็มีศิษยานุศิษย์หลายรูปเดินทางมานะครับโดยเฉพาะข้าราชการแต่งชุดปกติขาวนะเป็นเครื่องหมายมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรี นะเป็นเกียรติ เรียกว่าเป็นสิริมงคลวันนี้นะครับใน พระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วนะครับก็มีพิธี พระราชทานสมณศักดิ์นะครับ ก็ท่านพระครูปรัชอนพปัญญาสาโร ด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าวาดท่านก็ได้ส่งรูปภาพของหลวงปู่ นะมาเป็นระยะระยะนะฮะโพสต์ทาง Facebook ทำให้ทาง โยมวัดทางนี้ก็ได้ทราบนะความเคลื่อนไหวนะครับ ก็ขอทุกท่านนะฮะพักทานน้ำนะครับด้านหน้าพระอุโบสถซ้ายมือนะครับ ยังมีเวลาที่จะพักอิริยาบถเดินชมพระอารามนะครับพระอารามวัดพระคณีนาถ เป็นวัดเก่าแก่ วัดหนึ่งนะครับในย่านธนบุรีอาจารย์นะครับ เอาสักหน่อยเอาหน่อยสลับกัน ครับ เชิญครับผม
ขอถวาย ความเคารพ พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปครับ วันนี้ มีความรู้สึก ปลื้มใจ ที่เห็นทั้งชาววัดชาวบ้าน ให้ความสำคัญวัดวาพระศาสนาโดยเฉพาะมาถวาย มุทิตาสักการะพระเดชพระคุณ หลวงปู่ของเรา ชาวบ้าน นำโดยท่านผู้อำนวยการเขตบางพลัด ชาววัดก็คือคณะสงฆ์ วันนี้ท่านทั้งหลาย ได้มามีจุดประสงค์อันเดียวกันก็คือ มาแสดงมุทิตาสักการะพระเดชพระคุณของเรา สำหรับญาติโยมที่เดินทางมาถึงนะโยมนะ ก็เจริญพรนะ ดูที่นั่ง อยากจะเจริญพรอย่างนี้ท่าน ญาติโยมบางท่านน่ะเดินทางมาถึงแล้วอย่าน้อยใจนะโยมนะ มาถึงวัดพระกินีนาถไม่ได้นั่งในพระอุโบสถ แต่จริงๆแล้วอยากจะให้นั่งทุกท่านนั่นแหละท่าน แต่ว่าวันนี้ค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงนะภายในพระอุโบสถเนี่ย เนื่องจากวันนี้เราจะมีพิธีมุทิตาสักการะ อันนั้นเราจะมีพิธีเจริญชัยมงคลคาถา คณะสงฆ์ ทรงสมณศักดิ์9รูป พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดพระกินีนาถทุกรูป ก็จะขึ้นอาสน์ดังนั้นอาสน์วันนี้จึงจะต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ อันนั้นจึงมีพื้นที่สำหรับต้อนรับญาติโยมภายใน พระอุโบสถเนี่ยจำกัดนิดหนึ่งแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะโยมนะ ด้านหน้าพระอุโบสถตอนนี้เข้าใจว่าเต็มแล้ว และก็ด้านนอกพระอุโบสถนะเจ้าหน้าที่ได้ตั้งเก้าอี้ไว้ต้อนรับท่านทั้งหลายนะ อย่าคิดมากคิดว่าวันนี้เรามาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่กัน มาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มาเป็นลูกศิษย์วัดพระกินีนาถเนี่ย นะ อันนั้นเราก็คิดว่าวัดพระกินีนาถเป็นวัดของเรา เหมือนที่ อาตมาภาพได้ปรารภในตอนต้นนะโยมนะว่า อ๋อ ครับอารัธนาท่าน หลวงพ่อเจ้าคณะเขต พระเดชพระคุณพระสิริชัยโสภณนะ เจ้าอาวาสวัด ดาวดึงสารามเจ้าคณะเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร ได้เมตตามา ในงาน แสดงมุทิตาสักการะพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพมงคลวชิโรภาส กล่าวขอ ถวายความเคารพในนามของคณะสงฆ์วัดพระกินีนาถ เมื่อสักครู่อาตมาภาพได้ปรารภถึงว่า พระเดชพระคุณ หลวงปู่ของเราได้เดินทางมาเป็นเจ้าอาวาสวัดภคินีนาถเนี่ยปี 2552 ท่านจับชิ้นงานโบแดงเนี่ยท่านงานใหญ่เลย คนที่ไปเป็นเจ้าอาวาสโดยทั่วไปไม่กล้านะท่าน ใจ ไม่แกร่งพอไม่กล้าจับงานใหญ่เนี่ย เพราะว่างานพระอุโบสถนี่เป็นเรื่องใหญ่ใช้งบประมาณมาก โดยทั่วไปใครเขาเป็นเจ้าอาวาสวัดใหม่ๆเนี่ยเขาจะจับงานเล็กๆเพื่อให้ผลงานปรากฏชัด ได้ง่ายขึ้น แต่พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเนี่ย ในตอนที่ท่านมาอายุ 86 ท่าน อายุ 86 ปี ใจแกร่งใจกล้าท่าน จับชิ้นงานโบแดงนั่นคือพระอุโบสถงบประมาณ 80 กว่าล้านนะท่าน พระเดชพระคุณของเราทำได้ แต่ตอนนี้กำลังจะทำพระตำหนักอยู่เนี่ยท่าน เป็นกุฏิตำหนัก แม้อายุการพรรษา100 ปี แต่ใจนี่ ยังกล้า ตัดสินใจเด็ดขาดท่านทำงานชิ้นใหญ่ เพราะนั้นเมื่อพระเดชพระคุณทำพระอุโบสถสำเร็จเนี่ย ใช้งบประมาณกว่า 80 ล้านใน 10 กว่าปีที่ผ่านมานี้ท่าน ปรากฏว่าคุณงามความดีพระเดชพระคุณทราบถึงพระเนตรพระกรรณ จึงเป็นที่มาท่านทรงพระราชทานสมณศักดิ์พัดยศเป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ในราชทินนามที่พระเทพมงคลวชิโรภาส เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ชาววัดภคินีนาถก็ดี ชาววัดกลางเก็บ อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีก็ดี คณะศิษยานุศิษย์ นะ ทุกท่านเลยทีเดียว ปลาบปลื้มยินดี ที่จะมาร่วมในงานนี้ เพราะว่ามาเพื่ออะไรท่านนอกจากมาแสดง ถึงมุทิตาจิตความยินดีกับพระเดชพระคุณแล้วนี้นั้น เรายังได้มาถวายกำลังใจท่าน ก่อนที่จะเข้ารับพระราชทานเนี่ยพระเดชพระคุณ อาพาธ แต่ว่า มีกำลังใจท่าน มีคณะศิษยานุศิษย์เยี่ยมไม่ขาดสายเลยทีเดียว ก็มีกำลังใจ ยิ่งเข้าวันนี้พระเดชพระคุณพระเทพมงคลวชิโรภาสได้เห็นคณะศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและก็ทั้งคฤหัสถ์แล้วนี้นั้นนะ ยิ่งจะต้องมีความ ปลื้มใจ ดีใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ ในนามของคณะศิษยานุศิษย์วัดภคินีนาถต้องขออนุโมทนาบุญ กราบขอบคุณ พระเถรานุเถระ ขออนุโมทนาบุญขอบคุณสายทานศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะที่ได้มาร่วมกันในงานแสดงมุทิตาสักการ พระเดชพระคุณของเรา ฝากเจ้าหน้าที่ดูนิดหนึ่งนะถ้าหากว่าเก้าอี้ด้านล่างไม่เพียงพอ ครูบาอาจารย์นะครับนิมนต์ช่วยดู ตั้งเก้าอี้ให้หน่อยนะ ด้านล่างดูเหมือนว่าญาติโยมจะมาวันนี้นะคณะศิษยานุศิษย์ อยากจะมา แสดงความยินดีกับพระเดชพระคุณจริงๆในเมื่อสักครู่นี้ได้รับโทรศัพท์บอกว่าในขณะนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จแล้วนะอันนั้นเมื่อ ทรงพระราชทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคาดว่าจะมาถึงวัดพระกินีนาถโดยประมาณท่าน 18:30 น.นะเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งใจรอนะเหลือระยะเวลาอีกโดยประมาณ 40 นาที ขอเจริญพรนะคุณโยมสุขประสงค์คงจำเนียนขออนุโมทนา นอกเรื่องนิดนึง วันก่อนทอดผ้าป่า เพื่อสมทบทุนบูรณะกุฏิตำหนัก คุณโยมสุขประสงค์คงจำเนียนนะไม่ได้มาด้วยนะแต่ว่าได้ถวาย สิ่งอันเป็นมงคลนะอันนั้นต้องขออนุโมทนาบุญนะแต่ขออนุโมทนาบุญครั้งนี้ไม่เป็นไรท่านไม่ได้มาแต่ครั้งต่อไปนี่ขาดไม่ได้นะ พระเดชพระคุณปรารภถึงพระเดชพระคุณปรารภถึง วันนี้นะตามกำหนดการนะก็จะขอ ประชาสัมพันธ์กำหนดการโดยคร่าวๆนะให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าเมื่อพระเดชพระคุณ พระเทพมงคลวชิโรภาสหลวงปู่วิสิทธิ์ของเราเดินทางมาถึงแล้วโดยประมาณเวลา 18:30 น.ก็จะ ถวาย จุดธูปเทียนถวายสักการะบูชา นะครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอดีตเจ้าอาวาสวัดพระกินีนาถมีพระเดชพระคุณพระธรรมถาวรเส้งเป็นต้นนะแล้วก็มีพระราช มงคลมุนีหลวงปู่เงินนะ เมื่อพระเดชพระคุณจุดธูปเทียนบูชา อดีตเจ้าอาวาสวัดพระกินีนาถเสร็จแล้วก็จะเข้ามาภายในพระอุโบสถ เมื่อเข้ามาภายในพระอุโบสถ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วก็จะได้กราบอาราธนาและพระเดชพระคุณจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ต่อจากนั้นแล้ว ก็จะได้ นำท่านทั้งหลายนะบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็จะได้ เชิญท่านสดและเกียรติ อดีตอธิบดีกรมการศาสนา เป็นผู้อ่านตราตั้ง สัญญาบัตร เมื่อท่านสดอ่าน สัญญาบัตรจบลงแล้วพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์9รูป ก็จะได้เจริญ ชยมงคลคาถา พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์9รูปพร้อมคณะสงฆ์วัดพระกินีนาถเจริญชยมงคลคาถาจบลงแล้วก็จะ เจริญพรเชิญท่านทั้งหลายถวายไทยธรรมพระสงฆ์ โมทนา ก็เป็นอันเสร็จพิธี ต่อจากนั้นนะก็จะเป็นพิธีถวายมุทิตาสักการะ โดยการนำของคณะสงฆ์ วัดพระกินีนาถ ท่านอาจารย์พระครูพิธานสุตาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระกินีนาถก็จะนำคณะสงฆ์ วัดพระกินีนาถถวายมุทิตาสักการะ เมื่อถวายมุทิตาสักการะแล้ว ศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณ ก็จะได้เข้าถวายมุทิตาสักการะ นะทั้งฝ่ายบรรพชิตแล้วก็จะตามด้วยฝ่ายพระระดับทั้งหลายด้วย นะก็ขอประชาสัมพันธ์นะโดยลำดับ นะคร่าวๆให้ท่านทั้งหลายได้ทราบในขณะที่เรารอ เวลา พิธีแสดงมุทิตาสักการะเจริญชัยมงคลคาถาในครั้งนี้นั้นนะ ท่านทั้งหลาย นะเคยประจักษ์ทราบอยู่แล้วนะว่าวัดพระกินีนาถของเรามีประวัติความเป็นมาอย่างไร พระอุโบสถที่เราได้นั่งอยู่ตรงนี้นั้นนะ มีความสำคัญอย่างไง ใครเป็นคนสร้าง มีความสำคัญ มายาวนานท่านทั้งหลายจะสังเกต ไปวัดเหนือวัดใต้ วัดใกล้วัดไกล สังเกตจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถสิท่าน วัดอื่นๆวัดปโรหิตมีเทพนมเต็มเลยทีเดียวจิตรกรรมฝาผนังเนี่ย วัดใหม่เทพนิมิตรก็จะมีแม่พระธรณีใช่ไหม บีบมวยผม แล้วก็จะมีเทพนม อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยบางวัดก็จะเป็นภาพทศชาตินะพระเจ้าสิบชาติ แต่วัดพระกินีนาถของเราเนี่ยท่านทั้งหลาย หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะ เป็นภาพดอกไม้ม่วงท่าน ด้านบนก็จะเป็นค้างคาว